เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนไป ทำจนกระทั่งสุดขั้นตอน สุดซอยแล้ว ยังไม่รู้เรื่อง ก็จะทะลุซอยแม่งเลย ไอ้พวกปากหมาที่มาเที่ยวว่าผม ผมเข้าใจมันนะผมไม่ว่ามันเพราะว่า เงินเดือนก็กินเงินเดือนของนายมัน ทุกอย่างนายมันให้หมด แต่มันพูด แบบสมองหมาปัญญาควาย พ่อพี่น้องครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนจะเป็นด็อกเตอร์จากดาวอังคารเอาแม่งมาให้หมด ของผมมีไม่เกิน 2-3 คน นำโดยอาจารย์ยิบมันของผม พี่น้องครับ ผมจะตอบคำถามว่าเราจะลงถนนเมื่อไหร่ พี่น้องครับ เวลาเราสู้กับรัฐบาลโจร เราต้องทำงานด้วยความรอบคอบ รอบคอบแปลว่าอะไร ทำไมเราต้องมาร้องเรียนเรื่องนี้ เพราะเราร้องเรียนแล้วเราก็วางเอาไว้ด้วยว่าถ้าคุณไม่ทำอันนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณถ้าคุณไม่ทำอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แล้วเราก็จะร้องเรียนต่อไปที่สภาผู้แทนราษฎร ท่านวันนอร์โมฮัมหมัดมทา และสสทุกคนรวมทั้งสวด้วย ชี้แจงให้ฟังว่า ถ้าท่านไม่ยกเลิก MOU 2544 ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขายชาติ เท่ากับว่า เราได้ใส่กุญแจมือพวกสส ที่สนับสนุนรัฐบาลชุดนี้อยู่ อนาคตข้างหน้า แผ่นดินเปลี่ยนไป ผู้มีอำนาจชุดใหม่เข้ามา ก็สามารถจะใช้ประเด็นนี้ เป็นประเด็นที่เล่นงานทางกฎหมายพวกสสหรือสวบางคน ตลอดจนคณะรัฐมนตรีได้ทุกคนในข้อหาขายชาติ รวมไปจนถึงการไปร้องเรียนที่กระทรวงการต่างประเทศ เพื่อให้ข้าราชการทุกคนได้สำเนียก รู้ว่าความจริงที่มีหนึ่งเดียวนั้น เช่นพระบรมราชโองการ 2516 นั้น จำเป็นต้องยึดถือให้มั่น ผมอายุมากแล้วท่านผู้ชม นี่คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ทำอะไรงวดนี้ ต้องทำด้วยความระวัง สู้ครั้งนี้ ถ้าจะสู้ในที่สุดแล้วต้องชนะลูกเดียว พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องครับ พวกแกนนำเก่าๆ พากันพูดบอกว่า ไม่มีมวลชนแล้วพวกเรา วันนี้ผมไม่ได้ระดมปลุกระดมพ่อแม่พี่น้องมาเลยกันนะ มากันด้วยใจเลยใช่ไหม แล้วถ้าถึงเวลาที่จะต้องลงกัน จะมามากกว่านี้พันเท่าหมื่นเท่า มีนักการเมืองพรรคเพื่อไทย พูดบอกว่า ถ้าเราไม่ตกลงผลประโยชน์แล้วเราจะรบกันหรือยังไง ผมบอกว่า มึงกินยาผิดหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่ากูไม่ได้ทะเลาะกับใคร กูถามว่าอันนี้เป็นของกูใช่ไหม ถ้าเป็นของกูแล้วมึงมาเอาไปได้ยังไง ถ้าเป็นของกู ถ้ามึงไม่ฟัง มึงจะเอามาเอาคืนก็ต้องเจอกัน บางคนพูดถึงเรื่องเก่า ว่าผมเนี่ยเป็นสารตั้งต้นความวุ่นวาย ประเทศไม่เดินหน้าต่อไปเพราะการประท้วงของผม ผมก็จะถามกลับต่อไป ว่าที่กูประท้วง 2548 เนี่ย กูประท้วงใครประท้วงเรื่องอะไร พี่น้องครับผมใช้เวลา 18 ปี 18 ปี ในการต่อสู้ เพื่อพิสูจน์ว่าความจริงมีหนึ่งเดียวไอ้พวกปากหมาที่มาเที่ยวว่าผมเข้าใจมันนะผมไม่ว่ามันเพราะว่า เงินเดือนก็กินเงินเดือนของนายมัน ทุกอย่างนายมันให้หมด แต่มันพูด แบบสมองหมาปัญญาควาย พ่อพี่น้องครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน เราจะทำเป็นขั้นเป็นตอนไป ทำจนกระทั่งสุดขั้นตอน สุดซอยแล้ว ยังไม่รู้เรื่อง ก็จะทะลุซอยแม่งเลย มันบอกว่าสนธิไม่มีมวลชนแล้ว ยังมีอยู่หรือเปล่าพี่น้อง ถึงวันนั้นถ้าจำเป็นต้องออกมาแสดงพลังให้มันทราบ พร้อมไม่พร้อม ท่านผู้ชมครับ ครั้งนี้ วันนี้ผมจะพูดจบลงแต่ว่าท่านผู้ชมครับ ก่อนจะจบต้องขอชมเชย นกเขา นิติธรล้ำเหลือที่สู้มาตลอด ขอชมเชยคุณหมอวรงค์ที่อุตส่าห์รวบรวมชื่อตั้งแสนชื่อ ท่านนายกอุ๊งอิ๊งครับ ท่านพรรคเพื่อไทยครับ ผมและพวกผมเนี่ยและอีกเยอะ ในประเทศไทย ทำผิดตรงไหนที่เรารักชาติ ทำผิดตรงไหนที่เราไม่ยอมส่งต่อดินแดนที่เป็นของเราสิทธิอาณาเขตที่ของเรา ให้กับเขมรเพียงเพราะผู้นำเขมร และนายกทับซ้อนบางคนมีข้อตกลงกันว่าจะแบ่งผลประโยชน์กัน 50-50 เราผิดตรงไหน พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เราได้แสดงพลังให้กับ ฝ่ายตรงกันข้ามได้เห็นแล้วว่า อย่ามาทะลึ่งกับกู พี่น้องสื่อมวลชนคงรู้แล้วนะว่าเงื่อนไขการลงถนนผมอยู่ที่ไหนผมพูดให้ฟังชัดเจนแล้วนะ ทุกอย่างจะมีขั้นตอนของมัน15 วันให้หลังเดี๋ยวผมจะมาทวงถาม งานนี้ ว่าไปถึงไหนแล้ว ผมอุตส่าห์เปิดโอกาสนะในหนังสือร้องเรียน พี่น้องสื่อมวลชนคงได้เอกสารมาแล้วมั้ง นะฮะที่ผมสรุปให้ดู7ข้อ ข้อหนึ่งผมบอกว่า ให้เปิดเวทีสาธารณะ จะเป็นโทรทัศน์ช่องไหนของคุณก็ได้ จะเป็นช่อง NBT ที่คุณไปยึดมาแล้ว หรือจะเป็นช่อง Top News ที่พวกคุณก็ไปเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วได้ทั้งนั้น แต่เปิดเวทีสาธารณะให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริง คุณมีด็อกเตอร์กี่คนจะเป็นด็อกเตอร์จากดาวอังคารเอาแม่งมาให้หมด ของผมมีไม่เกิน 2-3 คน นำโดยอาจารย์ยิบมันของผม ผมต้องการให้เปิดเวทีสาธารณะ ไม่ใช่พวกมึงไปงุบยิบกันในสภาใช่ไม่ใช่ ด้วยเหตุนี้ผมจำเป็นต้องไปร้องเรียนต่อประธานสภา แล้วพร้อมจะกล่าวโทษไอ้สสที่ให้การสนับสนุน MOU 2544